คำชะโนดคือสถานที่เป็นเกาะกลางหนองน้ำที่ผู้หลังไหลกันมา สักการบูชาพญานาคตั้งอยู่ในพื้นที่ 3 ตำบลคือตำบลวังทอง ตำบลบ้านม่วงและตำบลบ้านจันทร์ในอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีมานานหลายสิบปีแล้ว ซึ่งเป็นที่ชาวบ้านในพื้นที่เห็นมานานแล้ว เป็นป่าที่มีลักษณะเหมือนเกาะแม่น้ำขึ้นอยู่กลางทุ่งนา เต็มไปด้วยต้นชะโนดซึ่งเป็นพืชจำพวกปาล์มความยาวประมาณ 200 เมตร ตำนานป่าคำชะโนด ป่าคำชะโนดเป็นสถานที่ที่ปรากฏในตำนานพื้นบ้านเป็นสถานที่ที่เชื่อว่าเป็นที่ที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นที่สิงสถิตของพญานาคและสิ่งลี้ลับต่างๆ บ่อยครั้งที่ชาวบ้านในละแวกนั้นจะพบเห็นชาวเมืองชะโนดไปเที่ยวงานบุญพระเวสสันดร รวมถึงหญิงสาวที่มายืมเครื่องมือทอผ้าอยู่เป็นประจำ และเมื่อเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในที่ราบลุ่มแม่น้ำโขง รวมถึงที่อำเภอบ้านดุงแต่น้ำก็ไม่ท่วมบริเวณคำชะโนด เมื่อระดับน้ำลดลงคำชะโนดก็ยังคงอยู่เช่นเดิมแต่ทว่าแท้ที่จริงแล้วณที่แห่งนี้ก็เคยเกิดน้ำท่วมโดยเคยเกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2516 พุทธศักราช 2538 พุทธศักราช 2559 และพุทธศักราช 2560 ทั้งนี้เชื่อว่าเกิดจากการที่มีการก่อสร้างถาวรวัตถุต่างๆ มากขึ้นกว่าเดิมในอดีตจึงทำให้พื้นที่ของเกาะซึ่งลอยน้ำอยู่นั้นมีความหนัก จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้องจมน้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงกลางปี พุทธศักราช 2560 ถึงกับต้องปิดสถานที่แห่งนี้เป็นการชั่วคราวแล้วจึงปรับปรุงใหม่โดยขุดคลองรอบๆให้ลึกลงเพื่อป้องกันน้ำในฤดูฝนจนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวในสังคมเรื่องราวของวังนาคินคำชะโนดหรือป่าคำชะโนดกลายเป็นข่าวคราวโด่งดังขึ้นมาในช่วงเดือนเมษายน พุทธศักราช 2543 เมื่อปรากฏว่ามีกลุ่มบุคคลที่อ้างว่าสามารถบันทึกวิดีโอภาพของเปรตและรูปกอขอเทวดาได้ที่ป่าแห่งนี้ ก่อนที่ความมาจะแต่กว่าเป็นเรื่องหลอกลวง แต่ในความจริงของชาวบ้านในพื้นที่ยังคงเคารพและนับถืออยู่เช่นเดิมแต่ยังไม่แพร่หลายเหมือนปัจจุบันนี้ซึ่งหากท่านได้ไปควรสอบถามคนท้องถิ่นดู แต่จากนั้นเรื่องราวความลี้ลับในป่าคำชะโนดก็กลายเป็นที่รับรู้และสนใจของคนในสังคมทั่วไป จนหนึ่งในเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาถรรพ์ของสถานที่แห่งนี้ได้กลายเป็นภาพยนตร์ในปี พุทธศักราช 2550 เรื่องผีจ้างหนังนำแสดงโดยอชิตะปราโมทณอยุธยาและภัครมัยโปรตระนันทะและยังมีรายการต่างๆ มีทำสกูปอที่นี่บ่อยๆ จึงทำให้โด่งดังไปทั่วประเทศ ก่อนเดินทางเข้าไปเคารพสักการะที่เกาะกลางน้ำทุกท่านอย่าเดินไปรับบัตรคิวเข้าก่อนนะครับ อาจจะยุ่งยากนิดแต่จะไม่ต้องเสียเวลาเดินกลับมารับบัตรคิวอีกครับ อีกเรื่องราวของคำชะโนด เมื่อเดินไปถึงสถานที่นี้จะเจอกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือบ่อคำชะโนดที่ตั้งอยู่กลางเกาะมีลักษณะเป็นน้ำใต้ดินพุ่งไหลอยู่ตลอดเวลา และไม่เคยลดแห่งลงเลยระดับน้ำอยู่แค่ไหนก็จะอยู่ระดับนั้นไม่เปลี่ยน มีความเชื่อกันว่าเป็นประตูเชื่อมไปสู่เมืองบาดาลที่อยู่อาศัยของพญาศรีสุโธนาค ทั้งยังเป็นจุดที่คนนิยมเข้ามาส่งน้ำรูปปั้นพญานาค และประชาชนส่วนใหญ่ยังน้ำใส่ขวด เพื่อเก็บกลับไปสักการะเพราะเชื่อว่าเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตแต่สิ่งที่เราไม่เคยรู้ว่าเป็นอย่างไรเกี่ยวกับที่แห่งนี้จึงเป็นเรื่องที่เราท่านต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง ปัจจุบันมนต์ขลังของที่นี่ยังคงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีมนต์ขลัง ด้วยเรื่องเล่าตำนานพญานาคซึ่งตามตำนานเชื่อกันว่าพญาศรีสุโธนาคผู้ขุดแม่น้ำโขงใช้ป่าคำชะโนดเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างเมืองบาดาลและโลกมนุษย์ซึ่งบริเวณดังกล่าวคือสะพานปูนรูปปั้นพญานาค2ตัว7เศียรและถ้าสังเกตให้ดีๆตรงกึ่งกลางสะพานจะเจอกับรอยแยกซึ่งเชื่อกันว่าเป็นรอยต่อระหว่างโลกมนุษย์กับบาดาลนั่นเองซึ่งถ้าหากท่านมาดูด้วยตนเองจะรู้สึกและสัมผัสด้วยตัวเองหลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับสถานที่นี้บางเรื่องสุดจะหาคำตอบได้ ที่บริเวณนี้ก็เคยเกิดน้ำท่วมโดยเคยเกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2516 พุทธศักราช 2538 พุทธศักราช 2559 และพุทธศักราช 2560 ทั้งนี้เชื่อว่าเกิดจากการที่มีการก่อสร้างถาวรวัตถุต่างๆ มากขึ้นกว่าเดิมในอดีตจึงทำให้พื้นที่ของเกาะซึ่งลอยน้ำอยู่นั้นมีความหนัก จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้องจมน้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงกลางปี พุทธศักราช 2560 ถึงกับต้องปิดสถานที่แห่งนี้เป็นการชั่วคราว ปัจจุบันที่แห่งนี้ยังคงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีมนต์ขลัง ด้วยเรื่องเล่าตำนานพญานาคซึ่งตามตำนานเชื่อกันว่าพญาศรีสุโธนาคราชผู้ขุดแม่น้ำโขงใช้ป่าคำชะโนดเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างเมืองบาดาลและโลกมนุษย์ซึ่งบริเวณดังกล่าวคือสะพานปูนรูปปั้นพญานาค2ตัว7เศียรและถ้าสังเกตให้ดีๆตรงกึ่งกลางสะพานจะเจอกับรอยแยกซึ่งเชื่อกันว่าเป็นรอยต่อระหว่างโลกมนุษย์กับบาดาลนั่นเอง ที่โด่งดังมากในปัจจุบันคือการที่นักท่องเที่ยวหรือผู้ศรัทธาแวะเวียนมามักจะเสี่ยงดวงแล้วก็ไม่ผิดหวัง 40 นาทีนักท่องเที่ยวรอชมอย่างหนาตาหลังจากนั้นคณะของคุณแดงก็ได้แจกของไหว้กับผู้มารอชมไปทานกันเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนนักเสี่ยงโชคใกล้วันตรวจสลากไม่สนใจของไหว้เข้าดูที่ขันน้ำมนต์พิธี ถือว่าเป็นพิธีใหญ่บวงสรวงละครนาคีด้วยเผื่อปู่ย่าให้โชค บางคนก็เห็นเลขเด็ดบางคนก็ไม่เห็นแล้วแต่ดวงของแต่ละบุคคล เรื่องราวของสถานที่ที่ลี้ลับแห่งนี้หรือป่าคำชะโนดกลายเป็นข่าวคราวโด่งดังขึ้นมาในช่วงเดือนเมษายน พุทธศักราช 2543 เมื่อปรากฏว่ามีกลุ่มบุคคลที่อ้างว่าสามารถบันทึกวิดีโอภาพของเปรตและโรกขอเทวดาได้ที่ป่าแห่งนี้ก่อนที่ความจะแต่กว่าเป็นเรื่องหลอกลวง แต่จากนั้นเรื่องราวความลี้ลับของที่แห่งนี้ก็กลายเป็นที่รับรู้และสนใจของคนในสังคมทั่วไป จนหนึ่งในเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาถรรพ์ของสถานที่แห่งนี้ได้กลายเป็นภาพยนตร์ในปี พุทธศักราช 2550 เรื่องผีจ้างหนังนำแสดงโดยอชิตะปราโมทณอยุธยาและภัครมัยโปรตระนันและหลายค่ายหนังและสารคดีที่มาแวะนำเรื่องราวของคำชะโนดไปสร้าง ไปแล้วว่าจะปฏิบัติแบบไหน แรงศรัทธาจากทั่วทุกสารทิศที่เดินทางไปยังสถานที่นี้กันเป็นจำนวนมากจึงทำให้คณะกรรมวัดได้ออกกฎระเบียบ 6 ข้อได้แก่ 1. ไม่จุดธูปเทียนบูชาในป่าคำชะโนด ซึ่งเป็นการป้องกันเกี่ยวกับไฟที่เราจุดอาจลุกลาม 2. ให้นำพานบายศรีหรือเครื่องเซ่นไหว้กลับ เพื่อเป็นการลดขยะเพราะในปัจจุบันปริมาณขยะที่นี่สูงมาก 3. ไม่โยนเหรียญและสิ่งต่างๆลงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ 4. งดปล่อยปลาและสัตว์น้ำลงไปในแหล่งน้ำซึ่งอาจทำให้ปลาธรรมชาติที่มีอยู่อาจโดนปลาและสัตว์น้ำต่างๆที่นำมาปล่อยกินลูกปลาเหล่านี้ 5. ไม่ผูกผ้าแพรเจ็ดสีหารือนำด้ายต่างๆไปผูกถือเป็นการลบหลู่สิ่งที่ชาวบ้านในพื้นที่นับถือ 6. ไม่ทาแป้งขัดถูต้นไม้หรือถากเปลือกไม้เพื่อหาเลขเด็ดจะเป็นสิ่งที่ดูแล้วไม่สบายตา สรุป ตำนานคำชะโนดจะยังอยู่กับทุกคนที่แวะมาท่องเที่ยว หรือมาเพื่อสักการะเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลบางคนพบเจอกับตัวเองแต่บางคนอาจไม่เจออะไรเลย แต่ในความเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ สิ่งที่ที่ทุกคนต้องปฏิบัติตามคำสั่งสอนทุกศาสนาคือการทำดีเพื่อให้ชีวิตพบกับแต่สิ่งดีๆ ในชีวิต